สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์ ในวันที่ชีวิตว้าวุ่นวุ่นวายและกังวลนะครับ บางครั้งครับเราจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้สำหรับคนที่กำลังกังวลหลาย ๆ อย่างในชีวิต แล้วก็รู้สึกเราต้องรับมือจัดการกับการเผชิญหน้ากับหลาย ๆ ความเครียดความกดดันในเนื้องานนะครับ ก็อยากจะบอกครับว่าเรามาเข้าใจเรื่องบางเรื่องกันครับ เรื่องบางเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องแรกก่อนเลย คุณเคยได้ยินแบบทดสอบเรื่องของ MBTI ไหมครับ มันเป็นแบบทดสอบเหมือนแบบทดสอบเชิง เขาเรียกอะไรอะ character นะครับบุคลิกภาพของเรานะครับ โดยเขาจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 16 type นะครับแน่นอนถ้าคุณทำแบบทดสอบอันนี้เสร็จคุณก็จะรู้ครับว่าคุณอยู่ใน type ไหน แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมี1เขาเรียกว่าการเลือกนะฮะ1 indicator เป็นตัวชี้วัดเนี่ยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะเป็น character แบบ J ที่เขาเรียกว่า judging หรือเป็นแบบ P ที่เรียกว่า perceiving นะครับก่อนอื่นเลยนะ ผมอยากจะต้องอธิบายให้คุณเข้าใจก่อนว่าไอ้ J กับไอ้ P เนี่ยมันคืออะไร J ครับมันคือการ judging หรือเป็นคนที่แบบตัดสิน คนที่สไตล์ตัดสินครับจะชอบคิดล่วงหน้า จะชอบประเมิน จะชอบมองอะไรก็แล้วแต่มีไทม์ไลน์ในระยะยาวกว่า และคนกลุ่มนี้แหละครับ มีแนวโน้มที่จะเครียดง่ายกว่าคนทั่วไปเพราะอะไรครับ ขณะที่เขาอยู่กับปัจจุบันบางทีเขาอาจจะมองไปนู่นและไปไกลแล้วนะครับ ซึ่ง personality เหล่านี้ครับมันถูก develop มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ และเขาพูดกันตามตรงว่าถ้าคุณไม่ aware มัน มันยากมากที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าคุณเท่าทันมันแล้วคุณฝึกมันจริง ๆ คุณก็สามารถรับมือจัดการกับนิสัยเดิมๆของคุณได้นะครับ และแน่นอนครับ type J มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะไม่ใช่ว่าโอ้กังวลเยอะมองไกลแล้วเครียดอย่างเดียว มันเป็นสิ่งที่ดีมากครับสำหรับคนที่สามารถมองภาพกว้างภาพใหญ่ หรือมองเชิงกลยุทธ์ครับ คนที่มี type J นะครับเขาจะสามารถวางตารางงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาอาจจะเห็นภาพตัวเองใน 3 ปี 5 ปีหรือ 15 ปีข้างหน้าของเขาเรียบร้อยแล้วครับ และอย่างที่บอกครับ คนกลุ่มนี้อาจจะมี character บางอย่างที่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ เพราะเขามีวิสัยทัศน์ครับ และการมีวิสัยทัศน์ตรงนี้เนี่ยแหละทำให้เขาคิดอะไรแล้วคิดอะไรอีกมองอะไรแล้ว แล้วก็มองอะไรอีก จนเขารู้สึกว่า ว้าว มันมีอะไรให้ต้องรับมือจัดการเยอะจังเลยนะครับ และนั่นคือ Type J อย่างที่บอกครับมันมีทั้งข้อดี เพราะเขาคือนักวางแผนครับ และข้อเสียมันก็มีก็อย่างที่ว่าครับถ้าวางแผนเยอะไป คิดเยอะไปบางทีลืมครับ ลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน ใครก็แล้วแต่ที่ฟังมาถึงตรงนี้ที่ผมจั่วหัวโจทย์ของพอดแคสต์นี้มานะครับ คุณก็คงรู้แล้วว่า โจทย์มันคือความกังวลนะครับแสดงว่าคุณอาจจะต้องมี character บางอย่างอยู่ใน type นี้ของตัวเอง แต่แน่นอนครับ มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกว่า P นะครับ กลุ่ม P นะครับ จะเครียดเหมือนกันแต่เครียดอีกแบบครับ เพราะกลุ่ม P เนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยตัดสิน ไม่ค่อย มองในระยะยาวครับเขาไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างต้องถูกวางแผนก่อนและจริงๆครับเขากลับมองว่าชีวิตมันสบายๆมันง่ายๆมันก็ไหลไปตามน้ำบ้างก็ได้บางครั้งทุกอย่างก็ไม่ต้องเห็นเป็นไปตามแผนเลยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนหมดอะเราอาจจะพลาดโอกาสดีๆที่เราอาจจะได้เจอนะและเชื่อหรือไม่ครับคนสไตล์ P เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่ง่ายๆจริงๆครับไทม์ไลน์ของเขาเวลาเขามองเนี่ยเขาจะไม่มองอะไรไกลขนาดนั้นแต่เขาจะมองอะไรใกล้ๆแต่ก็เพราะว่ามองอะไรใกล้ๆเนี่ยแหละครับมันทำให้เขามีคุณสมบัติของนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมครับเพราะอะไรครับเขาอาจจะคุ้นเคยกับการที่มองว่าเอ้าเดี๋ยวปัญหามันก็เกิดถ้าเกิดก็แค่แก้ไปสิไม่ได้เห็นมีอะไรยากเลยใช่ไหมครับในขณะที่ Type J ครับอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหฉันไม่ชอบปัญหาเลยฉันต้องวางแผนให้มันจบให้มันเสร็จเพื่อที่ว่าวันจริงฉันจะไม่เอาละฉันจะไม่ยอมเจอปัญหาละ แตกต่างกันไหมครับ Type J กับ Type P ผมต้องบอกว่ามันแตกต่างกันมากๆครับ ตัวโอมเองนะครับได้ใช้ชีวิตกับแฟนของผมเองผมก็จะรู้ว่าตัวเขาเนี่ยแฟนของผมจะเป็น Type P และผมจะเป็น Type J บางครั้งผมก็กังวลเกินไปครับแล้วพอผมมองหน้าแฟนผม แฟนผมก็จะแบบ รีบกังวลไปไหมอยู่กับปัจจุบันก่อนก็ได้นะบางทีเดี๋ยวอยู่กับอนาคตเกินไปลืมอยู่กับปัจจุบันนะบางครั้งผมฟังเสร็จอย่างนี้ผมก็กลับมานั่งทบทวนตัวเองเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยเราก็อาจจะคิดเยอะไปเช่นเดียวกันแต่ Type J ครับเวลามองไปที่ Type P ก็อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเธอไม่วางแผนบ้างเลยเหรอนี่อนาคตจะเอายังไงเราจะต้องการให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมเมื่อไหร่เราจะชัดเจนกับมันล่ะดังนั้นเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าโดยพื้นฐานแล้ว Type J ที่เป็นนักวางแผนนะครับคุณอาจจะมีโอกาสที่เครียดได้ง่ายมากๆเลยครับเพราะคุณคิดไปเยอะนู่นนี่นั่นแต่ในขณะที่ P ครับจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับจะเครียดตอนที่หน้างานแล้วเนี่ยตรงหน้างานเป๊ะๆแล้วเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาจริงๆอันเนี้ยจะเริ่มเครียดแต่พอเขาแก้เสร็จเขาก็ไม่เครียดครับว่าง่ายครับเขาพาตัวเอง immerse มาอยู่ในปัจจุบันได้ดีกว่าเอาล่ะ ที่ผมเล่าให้ฟังว่า Type J หรือ Type P ไม่ได้บอกครับว่า J หรือ P ตัวไหนดีกว่ากันอันที่จริงทั้ง J และ P มีข้อดีที่แตกต่างกันและก็มีข้อเสียที่แตกต่างกันครับ ดังนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกเอ๊ะคุณโอมแล้วมันเกี่ยวอย่างไรหรอเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความกังวลให้อยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นบางครั้งครับเรื่องนี้ง่ายมากครับ คุณอาจจะต้องลองเรียนรู้จากคนที่เขาไม่ได้กังวลอะไรเยอะๆครับว่าเขาคิดอะไรบ้างเขาวางแผนชีวิตเขาอย่างไรบ้างหรือจริงๆเขากำลังมีความเชื่อแบบไหนอยู่บ้างครับเพราะถ้าคุณแกะ pattern แบบนี้มาได้แล้วคุณ balance ทุกอย่างเป็น key มันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าคุณเข้าใจแล้วคุณ balance ทุกอย่างเป็น คุณจะไม่โอนเอนไปทางไหนแบบสุดโต่งในที่นี้หมายถึงคุณก็จะไม่ได้แบบคนที่วางแผนทุกอย่างจนสุดจนแบบโอ้ถ้าแผนไม่เสร็จเลยสักอย่างฉันจะลงมือทำเลยไม่ได้เลยสักอย่างทุกอย่างกังวลไปหมดคุณจะไม่สุดโต่งอย่างนั้นครับในวันที่คุณเข้าใจตัวเองและรู้จักตัวเองมากพอในขณะเดียวกันครับคุณเองจะสามารถยืดหยุ่นได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันโดยที่ไม่ต้องวางแผนบ้างก็ได้ซึ่งฟังดูอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครบางคนนะครับ ในขณะเดียวกันครับ อีกกลุ่มคนหนึ่งที่เป็นกลุ่ม P ที่เครียดจังเลยเวลามันมีปัญหา pop up ขึ้นมาโอ้เราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าพอมันเจอปัญหามันเครียดมันเครียดจังเลยนะครับแล้วคุณก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม และแล้วครับ ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะ balance พลังงานตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน คุณก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ปัญหามันเกิดก่อนครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณแค่คิดกว้างขึ้น ไกลขึ้น วางแผนชัดมากขึ้นครับ คุณเองจะกลายเป็นนักแก้ปัญหาที่สามารถวางแผนระยะยาวได้ด้วยครับ ว้าว ฟังจะมาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณเองอาจจะเริ่มเห็น character ของตัวเองชัดแล้วว่ามุมมองของการใช้ชีวิตคุณเนี่ยเป็น type J นะครับที่เป็นนักวางแผนนักตัดสินนะครับกับ P นะครับ perceiver นะครับเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆนะครับพร้อมรับมือกับทุกอย่าง ลองดูครับว่าคุณเป็นกลุ่มไหนมากกว่ากัน และจริงๆ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้คุณลองตอบตัวเองดูครับ ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสจะจัดสัมมนาให้กับบริษัทคุณ และคุณมีตารางเวลาเสาร์และอาทิตย์ ลองตอบตัวเองดูหน่อยครับ ว่าคุณอยากจะจัดตารางเวลาเสาร์อาทิตย์นั้น ที่ต้องมีพักผ่อนด้วยมีประชุมด้วย แล้วก็entertain กันด้วย คุณอยากจะจัดตารางเวลานั้นอย่างไร ถ้าคำตอบที่ pop up ขึ้นมาในหัวว่า โอ้ let's go with the flow มันง่ายๆ สบายๆ ไม่มีปัญหาหรอกพอเราไป outing กัน เราไม่ต้องรีบหรอกเออเราเล่นกันก่อนก็ได้ด้วยซ้ำแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยงานกันวันหลังก็ยังได้เลยนะ คุณมีสิทธิ์ครับที่จะเป็น type P นะครับและในขณะเดียวกันถ้าคุณบอกว่าโอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่ออกรถจากกรุงเทพ8โมงตรงเป๊ะล้อหมุนอ่ะเผื่อเวลาให้เป็น8โมง15แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปถึงที่team building ที่เราจะจัดประชุมกันตอนสักเที่ยง แล้วเรากินข้าวกันก่อนนะ กินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเริ่มงานกันก่อน เอางานช่วงบ่ายวันแรกให้เสร็จเลย เป๊ะ6โมง แล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่มแยกย้ายไปแต่งตัวแล้วทำกิจกรรม night party กัน ถ้าคุณมาสไตล์ที่ 2 นะครับชัดเจนครับ คุณเป็น type J วางแผนรายละเอียดเวลาเป๊ะๆๆนะครับเอาล่ะ หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากตรงนี้นะครับ สุดท้ายย้ำอีกรอบไม่มีอะไรดีกว่ากันครับ เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองและปรับ balance ตัวเองให้เจอ แล้วคุณจะได้ความพอดีในชีวิตครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการใช้ชีวิตครับ และเรา break through ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน Line แอดนะครับ @LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ